ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐผ่านแอปถุงเงิน รหัสผ่านถูกล็อกจะยังใช้สิทธิ์ได้ไหม และจะต้องแก้ไขยังไง ผู้ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องทำการสแกนใบหน้า พร้อมใส่รหัสคู่บัตรพินโค้ด 6 หลักทุกครั้ง ในการชำระค่าสินค้าและบริการผ่านแอปถุงเงิน ใช่หรือไม่ กรณีที่จำรหัสผ่านไม่ได้ จะยังใช้สิทธิ์ต่อได้หรือเปล่า เรามาเคลียร์เรื่องนี้กันค่ะ ขอตอบเลยนะคะว่าผู้ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องทำการสแกนใบหน้า ควบคู่กับการใส่รหัสพินโค้ด 6 หลักทุกครั้ง ในการชำระค่าสินค้าและบริการผ่านแอปถุงเงิน กรณีจำรหัสคู่บัตรหรือพินโค้ด 6 หลักไม่ได้ จะต้องทำการปลดล็อกรหัสพินโค้ด 6 หลักก่อน จึงจะสามารถใช้สิทธิ์ได้ตามเดิม โดยการปลดล็อกจะแบ่งออกเป็น 2 กรณีดังนี้ค่ะ 1. กรณีที่ยังจำรหัสเดิมได้ สามารถปลดล็อกได้ด้วยตนเอง ผ่านระบบโทรศัพท์อัตโนมัติ ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง ที่ Welfare Call Center หมายเลข 021092345 หรือโทรติดต่อเจ้าหน้าที่ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:30 น.ถึง 17:30 น. 2. กรณีจำรหัสเดิมไม่ได้ ให้ติดต่อที่สาขาของธนาคารกรุงไทย เพื่อทำการยืนยันตัวตน และกำหนดรหัสพินโค้ด 6 หลักใหม่ สำหรับผู้มีสิทธิ์ที่ต้องการจะเปลี่ยนรหัสคู่บัตรพินโค้ด 6 หลักใหม่ สามารถทำรายการได้ด้วยตนเอง ที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทย ที่มีปุ่มทำรายการด้วยบัตรประจำตัวประชาชนได้เลยค่ะ ถ้าเคลียร์ชัดแล้วก็แชร์ได้เลยค่ะ